นี้เห็นไหม ซึ่งมันเนี่ยสามารถใช้งานได้ฮะ เอาวันนี้อยู่กับหัวหน้าเผ่า Family เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าจะพา มาเดินดูอุปกรณ์ที่ DIY ต่างๆว่าไอ้ที่เรา DIY มามีอะไรสามารถมันใช้งานได้จริงบ้าง เดี๋ยวมาดูขั้นต้นมานี่ตากล้องมาใกล้ อันนี้คือเปล อ่าเปลที่เราทำเนี่ยเราทำจากล้อมอเตอร์ไซค์ เอ่อใช้หลักการมัดเชือกด้วยวิธีการใช้ เงี้ยนต่างๆ เงื่อนพิรอดเงื่อนบ่วงสายธนู การทำก็ ทำไม่ยากนะ คือทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงทั้งหมด อ้าวต่อไป ที่สอง อันนี้คือโต๊ะนั่งจากรถสิบล้อ มาดูตะกล้องมาใกล้เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยล้อรถล้อรถยนต์ เอามาทำเป็นที่นั่งเห็นไหม แข็งแรง บางคนต้องบอกว่าโอ้โหสักจะทำทำไปมันนั่งได้ไม่จริงหรอก มันใช้งานได้ไม่จริงหรอกก็ดูเลยเนี่ยแล้วก็ทำให้ดูแล้วไงเออมันใช้งานได้จริง สิบปีสามสิบปีไม่มีเสียหรอกอ้าวต่อไปมาดูมาเนี่ยเห็นไหม เอออันนี้ตื่นเช้ามาคุณจะนั่งทำใส่อะไรก็ได้ ใส่กาแฟใส่กาแฟกาแฟนี่ อ่าอุปกรณ์ต่างๆใช่ไหม ด้านในเนี่ยก็เป็น ใช้เอ่อไม้ไผ่เอาเห็นไหมไม้ไผ่เนี่ย ไม้พงไม้ไผ่ ไอ้ล้อรถยนต์นี่ก็ยิงด้วยสีมาดูอันนี้โคตรจะเท่เลยอะไรอ่าไว้ที่หลังถังน้ำอ่ะมาดิ เนี่ยมาดูเปล เนี่ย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 เห็นไหม เนี่ยอันนี้เปล ไอตอนแรกเนี่ยทำใหม่ๆเนี่ยมันโคตรจะหนักเนาะช่างหน่อยเนาะ หนักมากเนี่ยทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันหนักมาก พอไม้มันแห้งไปเนี่ย มันก็เริ่มจะเบาแล้วเออจากหนักสิบกิโลก็เหลือมาสักสามกิโล ก็ใช้เชือกอันนี้ก็ใช้ได้ประมาณสัก ห้าสิบปีอะ เยอะมากมานี่มาดู อันนี้ มาเวลมานี่ตากล้องมาใกล้เลย เห็นไหม เออเห็นไหมเท่ไหม นี่ เป็นงาน DIY ทั้งหมดคือ ถ้าเกิดคุณเอาไปทิ้งอ่ะ มันก็เป็นของแบบเอาไปทิ้งอ่ะแต่ถ้าคุณ นำมา DIY มันก็เป็นของมีค่า ไม้ไผ่ซื้อมามีกี่บาทล้อจักรยานล้อมอไซค์เนี่ยทำได้หมดเดี๋ยวเห็นไหม สวยไหม เออตากล้องมาถ่ายใกล้คุณจะถ่ายแต่อะไรใบหน้าผมเลยเนี่ยถ่ายสิ่งของบ้างเนี่ยนี่เห็นไหม นี่มาดู นี่ พัดลม ของเสียเสียของผุผุพังพังเนี่ยมันใช้งานได้หมดเลย เนี่ยพัดลมเนี่ยดูดูดู อ่ะเห็นไหม เออไม่เสียหรอกไฟดับลืมนี่ นี่มานี่มาดูที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดเนี่ยหม้อหุงข้าวเนี่ย เอาให้มาซ่อมยังไม่ได้ซ่อมหรอกนะไม่ซ่อมสักทีไม่ต้องซ่อมหรอกมานี่ อ่ะ เห็นไหมอะไร เนี่ยอันเนี้ยที่คนโอ้โห คลิปบ้าอะไรลงวันเดียวคนดูสิบสี่ห้าล้านคนไม่เคยเจอหรอก มีคลิปหัวหน้าเผ่าอะไร คลิปนี้ก็ถ้าทำก็ต้องทำสองคนนะ แต่หัวหน้าเผ่ามีผู้ช่วยครูดูวิธีการดึงลงเนี่ยเนี่ยก็แค่นี้เองเห็นไหม เนี่ย คือสแลน เนี่ยการทำสแลนม่านรูดเวลาดึงมาก็ เราก็ดึงแบบนี้เห็นไหม ซึ่งมันเนี่ยสามารถใช้งานได้อ่าใช้งานได้จริง นะทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ทำตากล้องมาดูดิ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำงานได้ใช้งานได้จริงนะ เนี่ยเห็นไหมไอเพียงแต่ว่าเนี่ยข้อเสียคือเวลาเราใช้เอ่อใช้ท่อ พี วี ซี อ่ะ เวลาดึงบ่อยๆอ่ะมันจะ ก็เหมือนน้ำมันกัดเซาะชายฝั่งอ่ะมันก็จะเซาะไปเรื่อยสุดท้ายมันก็ขาด ทางที่ดีคือถ้าเกิดเราไม่อยาก DIY ก็ใช้พวกสลิง อ่าใช้สลิงเอาแล้วกันซื้อมาตัวไม่กี่บาท แต่นี่คือ DIY ให้ดู หลักการทำงานของมันนะ เออเนี่ยเนี่ยดึงเข้าไปเห็นไหม เนี่ยอยากให้มันตรงเสมอก็ดึงให้เท่ากัน แล้วก็มัด เนี่ยหลักการมัดก็ใช้ คุณจะมัดยังไงก็ได้ มัดเหมือนเงื่อนเงื่อนลูกเสือทั่วไปก็ได้ เอาที่สบายใจมาดูตรงนี้นี่ เซ้งอ่ะถ้าคุณไปซื้อ ไปซื้อตามห้างเนี่ยประมาณพันห้าร้อยบาท แต่นี้คือเราลงทุนไปไม่กี่บาทหรอกเห็นไหม กะละมังเนี่ยซื้อมาแล้วก็ใส่ไป เนี่ย มันยากไหมซื้อมาแล้วก็แค่เจาะซื้อสะดือมันมาใส่ จบ อ่านี่คือซิงค์ล้างจาน ต่อไป มาดู ทุกถังกะละมังที่มันแตกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปทิ้ง บางคนว่าโอ้มันใช้งานไม่ได้หรอกเนี่ยทำไมใช้ไม่ได้ อ่ะคุณจะใช้กี่ปี เนี่ยมันแตกมันแตกจนไม่รู้จะซ่อมยังไงแล้วก็ มันใช้ง่ายมันใช้งานได้ เพียงแต่ว่ามันจะมีไอ้บ้าเนี่ย ใส่น้ำไปแล้วจะยกไปยกมามีไหมไม่มีหรอกพอใส่น้ำมันก็อยู่ที่เดิมมันไม่มีการเคลื่อนย้ายอยู่แล้วเนี่ยแค่นี้เห็นไหม ยากไหมไม่ยากเอามาดูอะไรอีก ฮะ เปลเหรอ เอามาดูวิธีการผูกเปลมานี่ เอาการผูกเปลอันนี้คือเปลของ ไอ้แรมโบ้ของน้อง ใครจะซื้อก็อุดหนุนมันแล้วกัน อ่ะมาดูการผูกเปลนะ สอนไปเลยนะ โอ้ยเอา ตากล้องมาถ่ายตรงนี้เดี๋ยว ถ่ายตรงนั้นหรอก เอามาดู โน้ไม่ส่งไม่สอนแล้วเอาไม่สอนหรอกไป ผมว่าน่าจะผูกไปเลยแหละไม่ต้องมาสอนหรอกทุกวันนี้การผูกเปล นี่มาดูอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันแตกใช่ไหม แตกเนี่ยก็เอาแฟบกับ เอ่อกาวร้อนมาผสม มันใช้งานได้แล้ว มาดูมีอะไรอีก
อืม
ไหน
ระบบน้ำ
เออ เนี่ยที่เด็ดดิมาดูเห็นไหม เนี่ยเออ เขาเรียกว่าระบบแอร์แวร์ แต่ถ้าเป็นบ้านผมตัวนี้ก็น่าจะแอร์จะใกล้จะ แอร์จะใกล้ไอจะแกกับแอร์กีอีแก เออเนี่ยแต่มันก็ใช้งานได้จริงนะแอร์วงแอร์แวร์เนี่ย นะรับประกันด้วยช่างหน่อย เมื่อวานไปซ่อมแอร์มาไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหมไข่นี่ก็ ถ้าเกิดคุณต้มไว้คุณไม่คุณไม่กินก็ไม่แตกเนี่ยเห็นไหม วิธีการทุบไข่ยังไงไม่ให้แตกคุณก็ทุบแบบวิธีการหงายมือเนี่ยทำไงก็ไม่แตกหรอกเออ เอา ก็ขอจบการนำเสนออุปกรณ์เพียงเท่านี้ มีอะไรบ้าง